สวัสดีค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนะคะ Nada กับป๊าป๊าก็ มาเดินออกกำลังกายนะคะ หลังจากเราทานข้าวเสร็จเราก็จะมาเดินรอบๆหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ในช่วงหน้าหนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้สีขาวนะคะร่วงหล่นมาเต็มพื้นเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเดินรอบหมู่บ้านนะคะนู้นนะคะยาวไปนู้นเลยนะคะ ต้นไม้นะคะ ดอกไม้สีขาวเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเล็กๆนะคะ คลองน้ำก็ใสนะคะ นู่นนะคะ บ้านเรือนผู้คนก็จะมีดอกไม้ สีขาวนะคะ เนี่ยค่ะ2 ทุ่มตะวันไม่ตกดินนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ถ้าช่วงเดือนเมษา พฤษภามิถุนากรกฎา ตะวันตกดินเป็นเวลา5 ทุ่มนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่นะคะ เนี่ยสีขาวร่วงหล่นเต็มถนนเลยนะคะ ทางเดินค่ะ นู้นนะคะยาวไปนู้นเลยนะคะ จะเป็นคลองแล้วก็จะเป็น ต้นดอกไม้นะคะ สีขาวสวยงามค่ะ เหมือนเมืองในเทพนิยายนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ช่วงหน้าหนาวค่ะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเดินไปนู้นเดินไปเรื่อยๆนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ไปค่ะ นู่นนะคะ แสงตะวันก็เป็นสีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองสีทองค่ะ นี่นะคะ นู่นนะคะ นี่หล่นเต็มพื้นเลยนะคะ ดอกไม้ นี่บ้านหลังนี้ก็จะเหมือนในเทพนิยายเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ ประเทศเขาชอบติดไฟสีออกสีเหลืองๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ยิ่งเหมือนในเมืองในเทพนิยายนะคะ นี่นะคะ ดอกสีขาวสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นดอกแมกโนเลียนะคะ ขึ้นตาม รอบๆบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกเหมือนดอกซากุระหรือว่าดอกแอปเปิลเนี่ยค่ะ มันเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกแมกโนเลียนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีใบนะคะ มีแต่ดอกค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามอีกแบบจ้า นี่ค่ะ เสียงเด็กๆก็ปั่นจักรยานกันนะคะ นี่นะคะ Nada กับป๊าป๊าก็จะเดินกันตลอดนะคะนี่นะคะ ดอกไม้กำลังจะขึ้นนะคะ นี่นะคะ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะคะ เดินไกลมากค่ะ จะมีดอกไม้แบบนี้นะคะ ยาวไปนู้นนะคะ เขาจะดีไซน์ได้สวยงามนะคะ ประเทศเขาจะเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ สะอาดค่ะ นี่นะคะ จะมีดอกไม้นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามค่ะ